กาแฟเก่าและกาแฟใหม่เนี่ยแตกต่างกันยังไง หน่อยก็จะใช้วิธีการชงค่ะเป็นร้อนก่อนนะคะ ตัวใหม่ก่อนก็แล้วกันนะคะ1ช็อตค่ะหน่อยจะใช้กาแฟนะคะอยู่ที่ 12 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะสกัดน้ำกาแฟนะคะออกมาที่ 30 วินาทีนะคะ ก็จะได้น้ำกาแฟนะคะออกมาที่ 1 ออนค่ะ 30 วินาที ซึ่งแบบครีมาแบบแน่นมากนะคะ ความหนาแน่นค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราก็ลองไปทำแบบกาแฟตัวเบอร์เก่ากันดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะก็จะทำให้สังเกตได้เลยค่ะว่าน้ำกาแฟนะคะค่อนข้างไหลเร็วนะคะแล้วก็ถ้าหากว่า 30 วินาทีเนี่ยคือมันเกินออนแน่นอนนะคะ กาแฟของเราคือยังคงดีอยู่นะเขายังมีครีมาแบบ เยอะอยู่นะคะ ความที่เราชงตัวใหม่ก่อนเนี่ยตัวใหม่ปุ๊บเขาก็ยังมีครีมาที่ดีอยู่นะคะแล้วก็มีความหนาแน่นที่ดีอยู่นะคะ สีของกาแฟเอยอะไรเอยเนี่ยเขาก็ยังมีความแบบคงอยู่ในสภาพที่เหมือนชงใหม่ๆนะคะ แต่ว่าตัวเก่าเนี่ยดูค่ะความแบบครีมาเขาก็จะใสกว่าหน่อยนะคะ แล้วก็ ระยะเวลาในการชงก็ไหลไวกว่านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมค่ะเนาะ อันนี้เข้มข้นนะคะ body ค่อนข้างหนักแน่นเลยนะคะแล้วก็รู้สึกได้ว่า ความเป็นกาแฟค่อนข้างเยอะ กินได้แหละมีความเข้มเหมือนกันนะคะ แต่กลิ่นเขาจะมีความเก่าค่ะ เป็นกาแฟเก่าเลยนะคะ